ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการรายงานสถานการณ์น้ำ ณ วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เห็นว่าจากการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่มีการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ เห็นว่า เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ ก็มีการแปรปรวนของสภาพอากาศพอสมควร จะเห็นว่าจากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดเข้าสู่ประเทศไทยทำให้เกิดพายุฤดูร้อนหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ จากสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ โดยเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยา จะเห็นว่าในปีนี้นะครับมีน้ำถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำใช้การได้ ขณะที่ปีแล้วมีเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เราจัดการน้ำในปีนี้ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่มีการเพาะปลูกไปแล้ว หกจุดสามห้า ล้านไร่นาปรังในเขตชลประทานนั้น ก็จะไม่เกิดความเสียหายแน่นอน ตลอดจนคุณภาพน้ำในการผลิตน้ำประปาของชาวกรุงเทพมหานครนะครับ ที่สำแลปทุมธานี คุณภาพน้ำค่อนข้างดีมากพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งจากอิทธิพลของพายุร้อนตัวนี้ครับที่ตกในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ จากที่เราเรามีการระบายจากสี่เขื่อนหลักนะครับภูมิพล สิริกิติ์ แควน้อยและป่าสักชลสิทธิ์ที่วันละ หกสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ปัจจุบันเราลดลงเหลือประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ลดลงประมาณสัก ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียว เห็นว่าจากอิทธิพลตรงนี้ ทำให้เราต้องมีการปรับนะครับการระบายน้ำของเขื่อน ให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ กับการใช้น้ำในพื้นที่ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับถ้าโฟกัส ไปยังลุ่มน้ำอื่นนะครับ โดยเฉพาะลุ่มน้ำมูลตอนบนนะครับ เขื่อนลำตะคองเองมีน้ำใช้การได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบันมีการใช้น้ำจากเขื่อนเพื่อการอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นก็การระบายเพื่อรักษาระบบเพศระบบนิเวศนะครับ เล็กน้อยนะครับ จะเห็นว่าจากการวางแผนนะครับของกรมชลประทานนะครับ โดยสำนักงานชลประทานที่ แปด ได้มีการประสานกับการประปานะครับ ทั้งประปาของเทศบาลนครราชสีมา ประปาเฉลิมพระเกียรติและประปาอื่นๆที่ใช้น้ำจากเขื่อนลำตะคองนะครับ ตอนนี้ครับเรามั่นใจว่าเขื่อนลำตะคองเองปริมาณน้ำดังกล่าวนะครับ จะสามารถใช้ได้ตลอดฤดูแล้งนี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับ มาดูที่ อี อี ซี เองนะครับ ปัจจุบันนะครับถึงแม้อ่างเก็บน้ำไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล หรืออ่างเก็บน้ำประแสในเขตจังหวัดระยองนะครับ หรืออ่างเก็บน้ำบางพระในเขตจังหวัดชลบุรีครับ ปัจจุบันก็ยังมีน้ำค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับ คาดว่าสถานการณ์น้ำ ก็จะไม่มีผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมอย่างแน่นอนนะครับ และวันนี้ครับเพื่อเป็นการมั่นใจนะครับของภาคนอกภาคเกษตรทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมในเขต อี อี ซี เองของจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรีนะครับ รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงปราจีนบุรีด้วยนะครับ ทางกรมชลประทานเองครับ โดยท่านอธิบดีกรมชลประทานครับ ก็ได้มีการเชิญนะครับ ผู้ใช้น้ำนอกภาคเกษตรทั้งหมดนะครับในพื้นที่เขต อี อี ซี เองนะครับมาประชุมนะครับเพื่อหารือนะครับในการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนอกภาคเกษตรครับก็จะมีการประชุมในบ่ายนี้ครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับณห้องประชุมดงตาลนะครับซึ่งจากการประชุมนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนอกภาคเกษตรนะครับเพื่อลดปัญหาการขัดแย้งด้านการจัดการน้ำนะครับตลอดจนนะครับเพื่อร่วมในการที่จะดูแลและบำรุงรักษาระบบนะครับที่ใช้ในการบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่ อี ซี เองนะครับจะเห็นว่าจากเขตตรงนั้นเป็นเขตพิเศษครับการจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำจะต้องมีการผันน้ำจากอ่างหนึ่งไปอ่างหนึ่งนะครับจากวังตะโนดนะครับมาเติมน้ำอ่างประแสจากประแสมาเติมน้ำอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับเพื่อใช้ในเขตจังหวัดระยองและชลบุรีจากอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับจะต้องมีการใช้น้ำจากบางปะกงเองนะครับใช้น้ำจากพระองค์เจ้าชัยวิชิตเองมาเติมอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมีการผันน้ำนะครับบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบครับซึ่งกลุ่มผู้ใช้น้ำนอกภาคเกษตรเนี่ยครับก็จะเป็นตัวที่เป็นเครื่องมือของกรมชลประทานนะครับในภาคอุตสาหกรรมต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆที่เข้ามาร่วมกลุ่มกันเนี่ยครับจะเป็นเครื่องมือที่ร่วมกันในการที่บริหารจัดการน้ำเพื่อประโยชน์ในด้านหนึ่งครับการบริหารจัดการน้ำโดยไม่ให้เกิดการขาดแคลนและการขัดแย้งจะไม่เกิดขึ้นในเขต อี อี ซี เองนะครับตลอดจนการบำรุงรักษาของระบบต่างๆสถานีสูบน้ำท่อส่งน้ำผันน้ำเพื่อให้ระบบทาง อี อี ซี เองได้สามารถดำเนินต่อได้โดยไม่เกิดการขาดแคลนนะครับก็สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีนะครับของการที่จะทำให้ระบบตรงนี้เดินไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับตลอดจนนะครับก็จะมีการหารือนะครับในอนาคตนะครับเกี่ยวกับการที่จะเพิ่มศักยภาพการจัดการน้ำในเขตภาคตะวันออกนะครับก็คงต้องอาศัยกลุ่มผู้ใช้น้ำนอกภาคเกษตรเนี่ยครับเป็นผู้ที่ช่วยในการผลักดันโครงการใหญ่ๆเพราะว่าในอนาคตครับการใช้น้ำภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีการใช้น้ำที่มากขึ้นนะครับกว่าปัจจุบันเป็นจำนวนมากครับโครงการใหญ่ๆนะครับจะต้องมีการพิจารณาอย่างเร่งด่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการที่มีการผันน้ำจากคลองบางเพาะพานทองมาเติมอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับหรือโครงการที่จะเติมน้ำนะครับจากประแสมาเติมหนองค้อและมาเติมบางพระเองตรงนี้ครับจะทำให้พื้นที่ในเขตจังหวัดชลบุรีครับมีเสถียรภาพมั่นคงนะครับรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้นะครับนอกจากนี้ทั้งนั้นทั้งนั้นนะครับโครงการที่จะต้องเกิดนะครับก็คงต้องเป็นการผันน้ำจากจันทบุรีเองนะครับมาเติมอ่างเก็บน้ำประแสนะครับจากคลองวังตะโนดนะครับมาเติมอ่างเก็บน้ำประแสนะครับเป็นคลองวังตะโนดเส้นที่สองมาเติมประแสเองตรงนี้ครับก็จะทำให้ศักยภาพในการบริหารจัดการน้ำในภาคตะวันออกนั้น สามารถรองรับได้ถึงปี แปดสิบ เลยนะครับ สองห้าแปดศูนย์ เลยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นครับของการตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนอกภาคเกษตรนะครับที่มีอุตสาหกรรมต่างๆเข้ามาร่วมกันในการที่ดำเนินการด้านการจัดการน้ำในภาคตะวันออกให้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจน ร่วมด้วยช่วยกันในการที่ผลักดันโครงการใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความมั่นคงในเขตภาคตะวันออกเองนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ทั้งนี้นั้นครับในเรื่องสถานการณ์น้ำครับถึงแม้เขื่อนอ่างเราจะมีอ่างเก็บน้ำค่อนข้างจะมากนะครับเราก็ต้องใช้น้ำอย่างปราณีตเช่นเดียวกัน ความหลากหลายของสภาพอากาศการใช้น้ำแต่ละพื้นที่ครับก็ยังมีอยู่นะครับ ฉะนั้นนะครับทางด้านข้อมูลด้านการจัดการน้ำของกรมชลประทานนะครับก็ขอให้เกษตรกรหรือประชาชนในพื้นที่นะครับก็ติดต่อโครงการชลประทานในพื้นที่นะครับที่เรามีอยู่ทั่วประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งเรามีสายด่วนหนึ่งสี่หกศูนย์นะครับที่จะช่วยตอบคำถามท่านในเรื่องของการจัดการน้ำของกรมชลประทานครับ